โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
Suthichai live นะครับตัดด่วนไปที่เกาะ Lombok อินโดนีเซียเกิดแผ่นดินไหว หกจุดสี่ เช้านี้ครับมีนักท่องเที่ยวไทยติดอยู่ที่นั่นหลายร้อยคนคุณพาซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าทัวร์นี่กำลังอยู่ในสายสวัสดีครับคุณพาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพาล่าสุดสถานการณ์เป็นไงคนไทยติดอยู่ที่นั่นกี่คนครับ
ค่ะ ล่าสุดตอนนี้ติดอยู่ประมาณอ่าที่อยู่ที่พาตอนนี้น่าจะประมาณสองร้อยคนค่ะ
สองร้อยอยู่ที่เกาะเกาะ
ตอนนี้
Lombok หมดเลยนะครับ
ค่ะ อ๋ออยู่ที่อยู่ที่เนินเขาลูกนี้ค่ะ
ครับ ครับเดินเขา
ค่ะ ก็คือมันจะมีหลาย ๆ ที่อะค่ะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นทะเลสาบ
ครับ
ของพาเหนือขึ้นมาจะเป็นเนินเขา
ครับ
แล้วก็จะกระจายกันอยู่เป็นที่ๆอะค่ะ
ครับครับ
ก็คือตอนนี้กลุ่มพาแล้วก็กลุ่มข้างเคียงก็กางเต็นท์แล้วก็อ่าอ่าทำกันแดดรอความช่วยเหลืออยู่ค่ะเพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาได้
ครับ
เพราะว่าหินเนี่ยอ่าถล่มลงมาตลอดเวลา
ครับ
เวลามีลมอะค่ะหินมันก็จะร่วงลงมาให้เราสามารถเดินไปตามทางได้ แล้วก็ทางเก่าที่เดินมาก็คือเสียหายไปหมดแล้ว
อ๋อครับลองเล่าสิครับว่าเช้านี้แผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคนไทยครับ
เมื่อเช้าประมาณสักตีห้าครึ่งอะค่ะ
ครับ
มีแผ่นดินไหว แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราอยู่ข้างล่างตรงที่ทะเลสาบนะคะ
ครับ
ก็คือมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นก่อน ก็คือไหวไหวแรงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็สักพักก็มีหินถล่มจากทางภูเขาด้านขวามือ
อืม
ถล่มลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็มูฟกันขึ้นมาข้างบน
ครับ
ค่ะ
อืมมุก
ก็ช่วยกันเก็บของแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็มาพักอยู่เป็นเนินๆเนินไป
อืม
ก็ข้างหลังเราเป็นภูเขาไฟ แต่ว่าไม่ทราบนะคะว่าชื่ออะไร
ครับ อืมครับ
เป็นภูเขาไฟเล็กๆอ่ะฮะข้างหน้าเป็นหน้าผาค่ะ
เอ่อ
แล้วก็โอบล้อมไปด้วยภูเขา
อืมครับเอ่อคนไทยทั้งหมดมีกี่กลุ่มแล้วก็ตอนนี้เอ่อมีกี่ตอนเช้านี่มีกี่คนแล้วตอนนี้มีกี่คนครับ
ตอนเช้าน่าจะมีสักประมาณแปดกรุ๊ปนะคะ
ครับ
แล้วก็ทยอยลงไปมีชาวต่างชาติที่เดินออกไปอีกประมาณ สามสี่ กรุ๊ปอะค่ะที่ออกไปตั้งแต่ตีสี่
ครับ อืม
อ่าฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีกรุ๊ปที่ติดค้างอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นกรุ๊ปที่เดินย้อนกลับมาจากที่อื่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ
อืมครับรวมกันอยู่ที่นี่ประมาณสองร้อยคน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ที่นี่ตรงเนินลูกนี้นะคะสองร้อยแต่พาไม่รู้ว่าข้างล่างตรงทะเลสาบอะที่เขาบอกว่าพักได้อะเขาอยู่กันเท่าไหร่
ครับ เป็นกลุ่มคนไทยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนมากคนไทยจะเยอะค่ะ
อืมมาพร้อมกันพอดีหรือว่ามาหลายหลายกลุ่มยังไงครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขา
มาหลาย ๆ กลุ่มค่ะ มันเป็นมันเป็นวันหยุดยาวอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะมาภูเขาไฟ
อืมอืมครับ ที่มานี่คือบินไปลงที่ที่ไหนและมาที่ Lombok ยังไงครับ
อ่าบินมาลงที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะแล้วก็ต่อเครื่องมา Lombok
อ่าอ่าบินตรงไป Lombok เลย
ค่ะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นั่งรถมาลงที่เอ่อจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็เดินขึ้นมาค่ะ
ครับ ปกติ
ก็คือตรงจุด
อืมครับปก
ค่ะ จุดนี้ที่พาอยู่อะมันเป็นทางลงแล้วก็คือทางขึ้นเนี่ยเราจะขึ้นสองวันเพื่อไปภูเขาไฟลินจานี
ครับ ครับอืม
แล้วก็วันเอ่อหนึ่งสองวันที่สามก็จะลงมาที่ทะเลสาบ
ครับอืม
แล้วก็ค้างที่ทะเลสาบหนึ่งวันวันที่สี่เราก็จะเดินทางกลับ
ครับ
อ่าฮะถ้าใครอยู่วันที่ห้าเนี่ยก็จะไปที่น้ำตกอีกที่หนึ่ง
อืม
อ่าไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวลองเล่าต่อสิครับ อืม ครับ
<laughs> เออก็คืออ่าเมื่อกี้เล่าคาดเครื่องไป
ครับ
ก็คือวันแรกเนี่ยเราขึ้นไป อ่าฮะกลางคืนแล้วเช้ามาเนี่ยตีหนึ่งเนี่ยเราก็ขึ้นไปที่ภูเขาไฟลินจานี
อืม ครับอืม
ค่ะแล้วเราค่อยเดินลงมาเรื่อย
อ่าครับเอ่อเช้าเช้าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของกลุ่มนี้ครับ
ๆค่ะ อ่าวันที่สามค่ะ
เป็นวันที่สามแล้วคือความจริงพรุ่งนี้จะกลับแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับน่ากลัวแค่ไหนครับ ที่มันดินถล่มมาทั้งสองด้านเลย
เออ มันน่ากลัวมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นภูเขาโอบล้อมเราทั้งหมดเลยแล้วเราก็อยู่ที่จุดต่ำสุดเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
พอไหลลงมาก็ ค่ะแล้วไหลลงมามันก็จะไหลลงน้ำอะค่ะที่เราอยู่ตรงตีนเขาอะ
อืม อ่าครับ
แล้วก็พยายามวิ่งขึ้นมาแต่ก็ไม่มีใครโดนหินหรือว่าโดนอะไรนะคะเราก็จะเห็นเป็นแบบกลุ่มควันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เสียงดังไหมครับเวลาดินถล่มอย่างนี้เสียงดังไหม
ค่ะ เสียงดังค่ะเสียงเสียงดังค่ะค่ะ
เหรออืมก็
มีเสียงดัง
น่ากลัวพอสมควรเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาถล่มใกล้ๆตัวเรา
ต อนนี้ก็ยังไหลลงมา ใช่ถ้าแบบมีลมแรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อืม
มันก็จะไหลลงมาอีกค่ะ
ครับ โหเหรออ๋อมันก็คือ after shock ของแผ่นดินไหว หกจุดสี่ เช้าวันนี้สิครับ
ใช่
อืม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 
ใช่ค่ะ ก็คือมันมันไหวอยู่ประมาณสี่รอบของวันนี้
ครับ
ข้างล่างสองรอบอ๋อมากกว่าสี่ข้างล่างสองรอบแล้วเราค่อยขึ้นมาจุดที่เป็น
ครับ
เนินเขาแล้วมันก็จะไหวอีกเรื่อยๆอะค่ะระหว่างไอ้เนินเขาที่เรานั่งอยู่อะ
อืม อ๋อครับ
แต่แต่รู้สึกว่าจุดนี้ก็คือห่างจากภูเขาทั้งสองด้านมากที่สุดแล้ว
ครับเป็นเอ่อโรงแรมเป็นที่พักใช่ไหมครับที่เราอยู่กันตอนนี้
เอ่อตอนนี้อยู่บนตรงเนินเขาอะค่ะไม่ไม่มีที่พักค่ะ
อ่ะแล้วทำยังไงครับเอ่อวางแผนว่ายังไงครับว่า
ก็กางเอ่อตอนนี้ก็กางเต็นท์นะคะแล้วก็เอ่อเอาเสื่อมากาง
กางเต็นท์ เหรอครับ
กันแดดกันน้ำค้างค่ะแล้วก็นอนเรียงกัน
หมายว่า หมาย อ๋อหมายความไม่มีเอ่อโอกาสที่เราจะเดินไปถึงโรงแรมใกล้ที่สุดละ
อ๋อไม่มีค่ะ ที่เดินเอ่อใกล้ที่เอ่อเมื่อวานคุยกับไกด์เอ่อที่ที่จะเดินออกไปประมาณแปดชั่วโมงค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้เหรอแล้วปกติถ้ามันไม่มีแผ่นดินไหวเราจะเรากลับลงไปยังไง
เราก็เดินไปแปดชั่วโมงค่ะ เพื่อไปพักที่อีก part หนึ่ง
อ๋อก็เดินแปดชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่าพอมันถล่มมานี่มันเดินไม่ได้แล้วทางถูกปิดละว่า
ใช่ค่ะ คือคือทางปกติอ่ะมันเดินหกถึงแปดชั่วโมงอยู่แล้วสำหรับเอเชียนะคะ
อืม
แต่ว่าต่างชาติเราจะเดินเร็วกว่านั้นอะไรอย่างนี้
ครับ คือมันอืม
เราก็จะเดินตั้งแต่เช้าถึงเย็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวันที่เราจะไปที่ที่เราจะตั้งแคมป์
โอ้ครับก็ต้องแข็งแรงพอสมควรนะคนปกติเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเอ่อตอนนี้สถานทูตไทยประจำอินโดนีเซียได้ติดต่อมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ติดต่อมาแล้ว
ครับความแล้วความช่วยเหลือจะเป็นในรูปไหนล่ะครับ
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ได้ข่าวว่าสถานทูตปิดทำการวันนี้หรือเปล่าคะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับแต่ว่ารู้สึกท่าน
ใช่ค่ะ
รู้สึกท่านทูตจะทราบเรื่องแล้วท่านทูตจะทราบเรื่องแล้วครับอืม
แล้วก็ ค่ะ ได้ได้ข่าวว่ามีกู้ภัยรออยู่ข้างล่าง แต่ก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่คือกู้ภัยถ้า
ก็คือตอนนี้ที่น่าห่วงก็คือน้ำแล้วก็อาหารนะคะ เพราะว่าน่าจะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เช้าน่าจะหมด
ใช่ แค่นั้นเองเหรออ๋อคืออยู่ถึงอยู่พรุ่งนี้เช้าอ่ะแต่ว่าทุกคนจิตใจกำลังใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ กำลังใจดีค่ะ
ครับเพราะว่า
ก็คือค่อนข้างแข็งแรงกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อ่ารู้สึกว่าทางอินโดจะมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก
อืมอืม
ค่ะ ก็อาจจะเผชิญฝนกันอยู่
ครับ ครับมีเด็กมีมีเด็กมีคนแก่อยู่ในกลุ่มสองร้อยกว่าคน
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีมีคน
ไม่มีค่ะ
เหรอมี
มีวัยรุ่นที่อายุประมาณยี่สิบอัพขึ้นไป แล้วก็เอ่ออายุมากที่สุดน่าจะเกือบเกือบหกสิบแต่ว่าแข็งแรงทุกคนค่ะ
ครับ ใช้ได้นะครับขอให้ส่งกำลังใจไปทุกๆคนนะครับเพราะว่าทางเราก็พยายามติดต่อให้สถานทูตและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบท่านทูตรับทราบแล้วครับรู้สึกว่าจะติดต่อและพยายามที่จะหาทางทางอินโดนีเซียก็พยายามจะกู้แต่ว่าถ้าหน่วยหน่วยกู้ภัยอยู่ข้างล่างเนี่ยยังไงเราก็ต้องหาทางลงไปหรือว่าเจอกันกลางทาง
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ ไม่เอ่อตอนนี้คือ ไม่สามารถเดินไปทางไหนได้เลย
อ๋อ
ที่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 ทุกคนหวังอยู่คือหวังเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าอะไรสักอย่างที่จะบินมา
อ๋อ
เพราะว่าทางที่เราเดินไปอ่ะมันถูกตัดขาดไปหมดแล้วอะค่ะ
เหรอ อืม อ๋อครับแล้วเห็นสัญญาณเฮลิคอปเตอร์บางอย่างครับตอนนี้
ยังค่ะ ไม่มีอะไรเลยก็คือ
อ๋อ ครับ ครับ
ตอนนี้มองเห็นภูเขาได้ แต่ว่าบางทีก็จะมีหมอกหนามาเป็นระยะทำให้เราไม่เห็นอะไรเลย
เออแล้วฝนมันก็ถ้าฝนตกลงมาด้วยก็จะยิ่งทำให้แฉะแฉะชื้นเลยนะครับอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะตอนกลางคืนก็จะหนาวมาก
ครับครับอืมคุณคุณพาเองเคยพากลุ่มทัวร์มาที่นี่บ่อยไหมครับ
เอ่อพาไม่ใช่เอ่อ
Lombok ไม่ใช่คนพา
ไม่ไม่ค่ะพาเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆไม่ใช่คนพามา
อ๋อเหรออ๋อเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวเฉยๆอืมแล้วหัวหน้า
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยว
แล้วหัวหน้าทัวร์เขาตอนนี้เขาทำอะไร
อ๋อตอนนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
อืมเหรอไม่ใช่ผมหมายถึงหัวหน้าทัวร์
ก็คือเราเรา ค่ะหัวหัวหน้าคือหัวหน้าทัวร์ที่เป็นคนไทยก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
โอ้ครับครับอืมอืมอืม
อ่าฮะแต่เราก็หาข้อมูลมาดีแล้วก็เราก็จ้างไกด์มา
ครับ
ไกด์ก็ดูก็มีความสามารถนะคะสามารถแบบเออสื่อสารได้แล้วก็พาไปที่ที่ปลอดภัยได้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับครับไอ้ตรงที่เราตั้งกลางเต็นท์เนี่ยมันเป็นดินภูเขาไฟเลยเหรอครับ ตรงที่เรากางเต็นท์นี่ครับ ครับ
เออไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เขาจะเอาสู่ที่อยู่ระหว่างพวกนี้แล้ว
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ครับอ่าได้ยินเสียงได้ยินเสียงอ่าอยู่ข้างหลังพวกเราก็ยังเห็นได้ยินหัวเราะกันได้นะครับ ใช่ไหม
ทุกคนก็แข็งแรงดีแล้วก็กำลังใจดียังไม่มีใครตื่นเต้นตกใจอะไรค่ะ
ใช่ นี่ ก็ บอก อ่าบอกว่าให้ใจเย็นๆนะครับอ่ารู้สึกว่าตอนนี้ความช่วยเหลือกำลังจะไปถึงแล้วมีอะไรผมจะติดต่อไปที่คุณพานะครับตอนนี้
ได้ค่ะ
save
ขอบคุณมากค่ะ
save save ไฟไว้ก่อน save ไอ้แบตเตอรี่โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณพาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพาเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวไทยที่ตอนนี้ติดอยู่บนเกาะ Lombok ครับ เกาะ Lombok นี่เจอกับแผ่นดินไหวเช้าวันนี้ อินโดนีเซียเจอกับ หกจุดสี่ ก็แรงพอสมควรครับ แล้วก็ไปกระเทือนตรงเกาะ Lombok ซึ่งเป็นจุดที่คนไปท่องเที่ยวกันเยอะ คนไทยก็ไปท่องเที่ยว อย่างที่คุณพาอธิบายก็ไปลงเครื่องบินที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็บินต่อมาที่ Lombok เลยครับ เป็นจุดหนึ่งที่สวยงาม มีภูเขาไฟ และก็แน่นอนว่าทะเลสาบอยู่ตรงนั้นด้วยครับภาพที่คุณพาส่งมาให้ผมก็แชร์อยู่แล้วใน Facebook นะครับ เอ่อเข้าไปดู Facebook ผมครับมีรายละเอียดบ้างเล็กน้อยขณะที่ผมกำลังอัปเดตสถานการณ์เพื่อ ให้ความช่วยเหลือ จากทางสถานทูตไทยที่อินโดนีเซียและทางอินโดนีเซียเองนะครับหน่วยกู้ภัย ก็เตรียมไปแต่ว่าถ้าหากรอเฮลิคอปเตอร์อย่างที่คุณพาเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็คงต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าฝนตกลงมาอีกด้วยก็ ต้องส่งกำลังใจกันละครับเพราะว่าคุณพาบอกว่าอาหารและน้ำนี่น่าจะมีถึงเช้าวันพรุ่งนี้เท่านั้น ซึ่งก็ไม่น่าสบายใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าที่ฟังเสียงของเพื่อนๆที่ไปอยู่ที่นั่นที่เกาะ Lombok ก็ยังมี อารมณ์ดีครับก็ยังมีความรู้สึกว่าน่าจะมีความช่วยเหลือไปถึงโชคดีว่ายังไม่มีใครบาดเจ็บหรือเป็นอะไร เพราะว่าตัวเลขทั้งทั้งตั้งแต่เช้ามาจากอินโดนีเซียนี่ มีผลต่ออินโดนีเซียไม่น้อยครับเสียชีวิตไปสิบคนบาดเจ็บก็หลายสิบคนครับ ฉะนั้นเรากำลังลุ้นว่าความช่วยเหลือจะไปถึงคนไทยที่มีประมาณสามร้อยคนคุณพาบอกว่าทั้งหมดมีประมาณสี่ร้อยคนที่ติดอยู่บนนั้นขณะนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยครับ บังเอิญเป็นช่วงลองวีคเอนด์คนไทยก็พากัน ไปเที่ยวที่ Lombok หลายกลุ่มทีเดียวครับกลุ่มของคุณพานี่บอกว่ามียี่สิบเก้าคน ก็แปลว่ามีอย่างน้อยเจ็ดกลุ่ม สิบกลุ่มขึ้นไปทีเดียวครับที่ไปที่เกาะ Lombok พอดีเจอกับแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วย ฉะนั้นผมก็จะติดตามข่าวสารเพื่อนำมารายงาน เห็นว่ามีญาติพี่น้องของ คนเพื่อนคนไทยที่ติดอยู่ที่นั่นก็โทรศัพท์ติดต่อกันไปที่สถานทูตไทยที่อินโดนีเซียตลอดเวลาครับ ก็ช่วยกันส่งกำลังใจไปครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยขอให้ใจเย็นขอให้ตั้งสติ เชื่อว่ายังไงยังไง ก็คงจะมีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากสองจุดที่คุณพาเล่าก็คือว่าที่คนไทยอยู่ประมาณสองร้อยคนเนี่ยอยู่บนเนินสองข้างเป็นภูเขาและแผ่นดินไหวเนี่ยดินถล่มลงมาปิดเส้นทาง ที่จะ ลงมา ขนาดปกติต้องเดินถึงแปดชั่วโมงนะครับ ดังนั้นพอไปติดอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วก็กำลังตอนนี้ เวลาที่นี่ของเราบ้านเราสี่โมงที่นั่นก็น่าจะ สักห้าโมงเย็นไหมครับฉะนั้นมันก็เริ่มมืดแล้วครับกางเต็นท์กันครับกางเต็นท์กัน หวังว่าความช่วยเหลือจะไปถึงเร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับมีประเด็นใหม่รายละเอียดใหม่อย่างไรผมจะตัดเข้ามาใน suthichai live ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับใครมีข้อมูลอะไรส่งมาแชร์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ